2025 Isuzu MU-X SUV ใหม่ล่าสุดได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางและความสะดวกสบายในทุกเส้นทาง ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและความแข็งแกร่งที่ผสานกันอย่างลงตัว MU-X รุ่นใหม่นี้โดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ต 3D ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ไฟหน้า Bi-LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light แบบ LED เสริมความหรูหราและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในห้องโดยสารของ MU-X 2025 ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางหรูหราและเน้นความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงขณะเดินทาง ที่นั่งแบบ 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 คนพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน ทำให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Isuzu MU-X ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการขับขี่ระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Terrain Command ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังหรือเส้นทางทุรกันดาร MU-X ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ เรื่องความปลอดภัย MU-X 2025 ยังใส่ใจเป็นพิเศษด้วยเทคโนโลยี ADAS Advanced Driver Assistance System เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ MU-X รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบ 5 Link Suspension ที่ปรับจูนใหม่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้อย่างดีเยี่ยม เพิ่มความเงียบสงบระหว่างขับขี่ และด้วยโครงสร้างตัวถังแบบเหล็กกล้า High Tensile Strength ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความปลอดภัยยิ่งขึ้น Isuzu MU-X 2025 ไม่ใช่แค่รถ SUV ทั่วไปแต่เป็นรถที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของครอบครัวและผู้รักการเดินทาง ด้วยดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบครัน และสมรรถนะที่เหนือชั้นทำให้ MU-X กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของตลาด SUV ในประเทศไทยในปี 2025 อย่างแท้จริง Number 2 BYD Dolphin SUV ปี 2025 คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่าย BYD ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยผสมผสานความโฉบเฉี่ยวแบบรถยนต์ยุคใหม่และความแข็งแกร่งของ SUV ได้อย่างลงตัวมาพร้อมขนาดที่กระทัดรัดเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ภายในรถถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและทันสมัย พร้อมฟังก์ชันอัจฉริยะที่รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างครบถ้วน ด้านขุมพลัง Dolphin SUV ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 100% รองรับการชาร์จเร็วช่วยลดระยะเวลารอคอยและยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาว ระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังแรงสูง ให้การขับขี่ที่เร้าใจแต่ในขณะเดียวกันก็เงียบและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ตัวรถสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวันแบบไม่มีข้อจำกัด เทคโนโลยีที่ติดตั้งใน BYD Dolphin SUV ปี 2025 ถือว่าล้ำหน้าเกินยุคไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระบบกล้อง 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อให้สามารถควบคุมการทำงานต่างๆของรถผ่านแอปพลิเคชันรวมถึงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ดีไซน์ภายนอกของ Dolphin SUV โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงเฉียบกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์ล้ำยุค เส้นสายตัวถังโฉบเฉี่ยวล้อแม็กขนาดใหญ่เพิ่มความสปอร์ต ผสมผสานกับรูปทรงที่ออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงรองรับการปรับระดับไฟฟ้าและระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารในทุกที่นั่ง ด้านความปลอดภัย Dolphin SUV มาพร้อมเทคโนโลยีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและถุงลมนิรภัยรอบคันที่เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ความสามารถของตัวรถยังตอบโจทย์สำหรับครอบครัวหรือคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ทั้งประหยัด ปลอดภัยและมีสไตล์ที่แตกต่าง BYD Dolphin SUV 2025 จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในยุคใหม่ ทั้งด้านการประหยัดพลังงาน การบำรุงรักษาต่ำเทคโนโลยีล้ำสมัยและการดีไซน์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองในประเทศไทยอย่างแท้จริง Number 3 Toyota Fortuner 2025 คือ SUV ที่ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนไทย โดยมาพร้อมความแข็งแกร่งหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายนอกของ Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาความดุดันและทรงพลังเอาไว้ ด้วยดีไซน์กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกเฉียบคม พร้อมเส้นสายตัวถังที่เน้นความสปอร์ตและความบึกบึน ซึ่งสะท้อนถึงความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางออฟโรด ด้านในห้องโดยสาร Toyota Fortuner 2025 ได้รับการปรับปรุงเพื่อยกระดับความสะดวกสบาย และความหรูหราเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียม เพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบปรับเบาะไฟฟ้าสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้า และเบาะแถวหลังที่สามารถพับเก็บได้อย่างยืดหยุ่น เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล GD Super Power รุ่นใหม่ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงแรงบิดที่ทรงพลัง พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่ช่วยให้สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้อย่างง่ายดาย รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องของความปลอดภัย Fortuner 2025 ไม่ได้ละเลยโดยมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ กล้องมองรอบคัน และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคันเพื่อความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ Toyota ยังเน้นเรื่องการเชื่อมต่อและการใช้งานที่ง่ายผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถเช็คสถานะรถสั่งล็อกปลดล็อกประตูและตรวจสอบตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ Fortuner ใหม่ยังมาพร้อมระบบ Start Stop อัตโนมัติและโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เช่น Eco Normal และ Power เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน สำหรับผู้ที่มองหา SUV ที่มีความลงตัวทั้งความแรงความหรูหราและความปลอดภัย Toyota Fortuner 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว Fortuner ใหม่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยความมั่นใจและสไตล์ที่โดดเด่นเหนือใครในทุกเส้นทาง Number 4 Nissan Terra 2025 Nissan Terra 2025 SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมการปรับโฉมและอัปเกรดสมรรถนะอย่างเต็มรูปแบบ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยแข็งแกร่งและหรูหราผสมผสานความอเนกประสงค์ของรถ SUV เข้าไว้กับความสะดวกสบายที่เหนือระดับ เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวและล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมลุคความสปอร์ตให้รถคันนี้ดูน่าเกรงขามยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Nissan Terra 2025 กว้างขวางและสะดวกสบายรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งพร้อมเบาะหนังคุณภาพดีที่ออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างลงตัว หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางเพื่อประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็เพลิดเพลินได้ไม่มีเบื่อ เครื่องยนต์ของ Nissan Terra 2025 มาพร้อมสมรรถนะที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ และรุ่นเครื่องยนต์เบนซินพร้อมเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล รองรับทุกสภาพถนนด้วยระบบช่วงล่างที่ปรับจูนมาอย่างดี ขับขี่มั่นใจทั้งทางเรียบและทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ที่ให้คุณลุยได้ทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นที่นิสสันใส่ใจในทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้ากล้องมองรอบทิศทาง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ที่ช่วยให้คุณและครอบครัวเดินทางอย่างมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้นในทุกเส้นทาง นอกจากนี้นิสสันเทอร่า 2025 ยังโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออัจฉริยะ ที่ให้คุณควบคุมและตรวจสอบสถานะของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ สะดวกและทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัล สำหรับใครที่มองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบายและความปลอดภัยนิสสันเทอร่า 2025 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางผจญภัยในช่วงวันหยุด ให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจและความประทับใจในทุกเส้นทาง Number 5 Mitsubishi Outlander 2025 SUV ใหม่ล่าสุดกลับมาพร้อมการออกแบบที่โดดเด่น ทันสมัยและทรงพลังมากยิ่งขึ้นผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับสมรรถนะในการขับขี่ที่เหนือระดับ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง และตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง ไฟหน้าเลดแบบใหม่กระจังหน้าที่มีความสปอร์ตเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมทำให้ Outlander รุ่นปี 2025 มีความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Outlander 2025 มีการออกแบบอย่างพิถีพิถันให้ความรู้สึกกว้างขวางหรูหราและเงียบสงบด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งแบบ 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คนตอบโจทย์สำหรับครอบครัวใหญ่พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียมที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเหนือระดับในทุกการเดินทาง ในด้านขุมพลัง Mitsubishi Outlander 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรที่ให้กำลังแรงและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งลื่นหรือทางวิบากรถคันนี้ก็สามารถตอบสนองได้อย่างมั่นใจ เสริมด้วยระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวล ให้การขับขี่ที่นิ่งและสบายไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือในเมือง ความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นสำคัญใน Outlander 2025 ด้วยชุดระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง เพิ่มความปลอดภัยทั้งต่อตนเองและครอบครัว Mitsubishi Outlander 2025 SUV รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จไร้สายการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟน การควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอป และยังมีระบบควบคุมรถผ่านเสียง เพิ่มความสะดวกในการใช้งานยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถยนต์คันเดียวที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งการใช้งานในเมืองและกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหน Outlander ใหม่ก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งของทุกการผจญภัยของคุณในทุกเส้นทาง